นิกกี้กับ the gang เดินทางจากโตเกียวไปที่ไอสึวากามัตสึนะทุกคน แล้วระหว่างเดินทางก็มีแวะทานข้าวกันด้วย แล้วก็ชิลมากเลยนะ ทานบนรถเลย แล้วที่ the gang ต้องเดินทางไปที่นั่นนะทุกคน เพราะว่าแจ็คมีถ่ายงานที่นั่น แล้ว the gang ต้องเอาแหวนไปให้แจ็คนะทุกคน วันนี้เป็นวันเกิดของใบหมอน แล้วก็แจ็คมีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานด้วย แล้วคุณเขานั่งรถไปกลับ 8 ชั่วโมงเลยนะทุกคน เพื่อเพื่อนรักทำได้หมด แล้วพอกลับมาที่โตเกียวก็มีแวะทานข้าวก่อนเข้าโรงแรมกันก่อน
ดูดีแล้วนะร้านนี้นะ
เดี๋ยวแม่สมยศสมยศอยู่ไหม ยินดีกับแจ็คหน่อย
ครับ
ยินดีกับแจ็คหน่อย
ยินดีด้วยครับเพื่อนรัก
หลังจากนั้นคุณเขามีออกมาดูบอลนะทุกคน แมนยูเมื่อคืนคือเละมากเลย คุณเขาก็ระบายอารมณ์ที่ Facebook เหมือนเดิม แล้วระหว่างตอนเดินทางกลับบ้านนะทุกคน คุณเขามีไลฟ์ด้วยนะ แล้วเราลงคลิปไว้แล้วด้วย ตามไปดูกันได้
หมดแรงเดินกลับโรงแรมเลย
แล้วเดี๋ยวเราย้อนไปดูบรรยากาศตอนที่แจ็คขอใบหมอนแต่งงานนะทุกคน เห็นแล้วยิ้มตลอดเลย
จัด ไอ้สัตว์เดี๋ยวรถชนเร็ว รถชนเร็ว น้องพิตาเร็วน้องพิตาเร็ว
มาแล้วใจเอ็น
มาแล้ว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 
เกิดอะไรขึ้น
เร็วเร็วเร็ว
อะไรขึ้น
เฮ้ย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  เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพูดดีพูดดี The weather is good
แล้วพูดว่า
Weather is good
You marry me
เออเออ
เอาดีๆแปลเป็นภาษาไทยว่าแต่งงานกันนะครับ
เฮ้ย
จริงจริงจริง
ผิดข้างเปล่าผิดข้างเปล่าเอาถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว เฮ้ยมือสั่นแล้วมือสั่นแล้ว
ตอบก่อนดิ
เฮ้ย แหวน น้ำตาไหลเลยอะ น้ำตาไหลเลยอะ น้ำตาไหลเลยอะ
มีคนจองหนูแล้วอ่ะ
น้ำตาไหลเลยอะ น้ำตาไหลเลยอะ น้ำตาไหลเลยอะ
มีคนจองหนูแล้วอ่ะ
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย